สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอัปเดต Top สิบ อันดับชื่อเสียงแบรนด์ไอดอลกรุ๊ป K-pop ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดรวมทั้งชายและหญิงประจำเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเช่นเคยค่ะก็เป็นการจัดอันดับจากสถาบันวิจัยชื่อเสียงองค์กรเกาหลี ที่ล่าสุดค่ะได้ดึงข้อมูลขนาดใหญ่ของแบรนด์กลุ่มไอดอลจำนวน เก้าสิบสามล้านสามแสนกว่ารายการ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบ เมษายน สองพันยี่สิบสาม การวิเคราะห์ชื่อเสียงของแบรนด์กลุ่มไอดอลเมื่อเปรียบเทียบกับ Big Data แบรนด์ไอดอลจากเดือนที่แล้วเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ดัชนีชื่อเสียงของแบรนด์เป็นดัชนีที่สร้างขึ้นจากการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ โดยพบว่าพฤติกรรมออนไลน์ของผู้บริโภคมีอิทธิพลอย่างมากต่อการบริโภคแบรนด์ ด้วยการวิเคราะห์ชื่อเสียงของแบรนด์ไอดอลกรุ๊ปคุณสามารถวัดผลการประเมินเชิงบวกและเชิงลบของแบรนด์ไอดอลกรุ๊ปความสนใจของสื่อ ความสนใจของผู้บริโภคและปริมาณการสื่อสาร รวมถึงการประเมินเชิงคุณภาพของการตรวจสอบชื่อเสียงของแบรนด์รวมอยู่ด้วย ส่วนวงไหนจะได้รับอันดับชื่อเสียงแบรนด์ที่ดีที่สุดในเกาหลีประจำเดือน ไม่รอช้ามาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่อันดับ สิบ G-I-DLE อันดับ เก้า Fifty Fifty อันดับ แปด MONSTA X อันดับ เจ็ด TWICE อันดับ หก Teen Top อันดับ ห้า SEVENTEEN อันดับ สี่ IVE อันดับ สาม NewJeans ได้รับการวิเคราะห์ด้วยชื่อเสียงดัชนีของแบรนด์ หกล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม รายการ เมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วลดลง สามจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง BLACKPINK ได้รับการวิเคราะห์ด้วยดัชนีชื่อเสียงของแบรนด์ เจ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเก้าร้อยหก รายการ เมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดจุดยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันดับ หนึ่ง บี ที เอส ได้รับการวิเคราะห์ด้วยดัชนีชื่อเสียงของแบรนด์ แปดล้านหกแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ รายการ เมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบหกจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ และนี่ค่ะก็เป็นอันดับชื่อเสียงของแบรนด์ไอดอลกรุ๊ป K-pop ประจำเดือน สุดท้ายแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อัปเดตสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ อย่าลืมฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง PAK DANG กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ